สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแอดมินนะคะจะพา มากินก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยก๋วยจั๊บและก็กระเพาะปลานะคะ อันนี้เป็นร้านลับนะคะ ชื่อร้านป้ายนนะคะ เราจะพาไปดูร้านเลยค่ะ
จะไปในไร่ฝากไปจับไปเปล่า
นะคะ
ไปแน่นะ
ไปแน่พี่ขาวมันก็อยู่ในไร่นะ
เพราะไว้สะ
โอเคค่ะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะนี่ป้ายนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ป้ายนขายอะไรบ้างคะ
ขายก๋วยจั๊บ
ค่ะ
ขายกระเพาะปลา
ค่ะ
แล้วก็ขายเนื้อเปื่อย
ค่ะ ขายมานานหรือยังคะ
ประมาณ20 ปีแล้วได้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวดูวัสดุของคุณป้านะคะ ของคุณป้านะคะ เนี่ยนะคะ ดูวัสดุที่คุณป้าเขาทำนะคะ อันนี้ก็คือหมูสับนะคะ ดูวัสดุดูกระเทียมเจียว คุณป้าคนกระเทียมเจียวหน่อยค่ะ กระเทียมเจียวของคุณป้านี่เจียวยังไงคะ อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยค่ะ เพราะว่าใส่กากหมูมันเปลใส่มันเปลวหมูนะคะ
ป้าพูดดังๆหน่อยค่ะ ค่ะ แล้วอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรคะชามนี้
อันนี้ก็จะจับต้มจืดค่ะ เป็นน้ำตกค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ต้มจืดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ดูหมูสับนะคะ แล้วอันนี้ในหม้ออะไรคะ
ในหม้อก๋วยจั๊บค่ะ
อันนี้เป็นก๋วยจั๊บของคุณป้านะคะ แล้วดูวัสดุในนี้นะคะ ของคุณป้านะคะ ดูใหม่สดค่ะ ดูไข่นะคะ นี่เห็นไหมคะ ไข่ฟองใหญ่มากนะคะ คุณป้าเนี่ยก็เตรียมใหม่สดทุกวัน เส้นหมี่คุณป้าก็จะลวกไว้นะคะ อันนี้เป็นไข่พะโล้นะคะ อันนี้เป็นอะไรคะป้า
อันนี้หมูกรอบค่ะ
อันนี้เป็นหมูกรอบนะคะ
ค่ะ
แล้วอันนี้คืออะไรคะ นี่ค่ะ มีเส้นอะไรบ้างคะ คุณป้าแนะนำ
มีเส้นหมี่แล้วก็มีเหลือง แล้วก็เส้นเล็ก
ค่ะ
แล้วก็เส้นใหญ่
ค่ะ
แล้วก็มาม่า
ค่ะเดี๋ยวคุณป้าหลบก่อน เดี๋ยวหนูถ่ายตรงนี้ นี่นะคะ ดูผักของคุณป้านะคะนี่อะไรคะ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เนื้อเปื่อยค่ะ
เนื้อเปื่อยนะคะ อันนี้คือเป็นผักที่คุณป้าเขาเตรียมไว้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวดูในหม้อนะคะ ในหม้อค่ะ ร้อนๆนะคะ คุณป้าแนะนำหน่อยค่ะว่าถ้าจะมาทานที่นี่ต้องมาเส้นไหนคะ ตรงนี้เขาเรียกเส้นไหนคะ
บางรัก เส้นบางรักค่ะ
ค่ะ
เส้นบางรักซอย6
สายรักซอย6ขายตั้งแต่กี่โมงคะป้า
ขายตั้งแต่7 โมงค่ะ
7 โมงนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบนะคะ อย่างนี้เป็นขวดน้ำตกหมูใช่ไหมคะ คุณป้ายกขวดน้ำตกให้หนูดูหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ น้ำตกนี่คือ สะอาดแน่นอนนะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ หนูขอบอกเลยนะคะ กระเทียมเจียวค่ะ ถ้าหนูมานี่หนูพิเศษอร่อยมากนะคะ เดี๋ยวหนูจะแพนตอนหนูกินด้วยนะคะ ขอบคุณคุณป้ายนมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะถ้าสนใจอีกทีนะคะ ชื่อร้านอะไรนะคะ
ร้านป้ายนต์ค่ะ
ค่ะ อยู่ตรงไหนนะคะ
อยู่ซอยบางรักซอย6 ค่ะ
ค่ะขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะป้า
7 โมงเช้าค่ะยัน 3 โมงเย็นค่ะ
7โมงเช้า 7 โมงเช้า 3 โมงเย็นมีวันหยุดไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีวันหยุดนะคะ ถ้าใครสนใจก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะ อร่อยนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำ มีก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ก๋วยจั๊บกระเพาะปลานะคะ มีทั้งหมูและเนื้อนะคะ ก็มาทานที่ร้านป้ายนที่บางรัก
ใช่ค่ะบางรักซอย6 ค่ะ
ได้เลย บางรักซอย6นะคะ ขายทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ บริเวณร้านนะคะ ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ที่นั่งอย่างเงี้ยนะคะ มานั่งทานได้เลยค่ะ บรรยากาศดีข้างหลังก็จะเป็นต้นไม้แหละนะคะ ค่ะ เดี๋ยวหนูจะทานก๋วยเตี๋ยวให้ดูนะคะ ขอบคุณป้ายนมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ อันนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นไหมคะ อันนี้คือเป็นบะหมี่เป็นเส้นหมี่ขาวน้ำตกหมูนะคะ เพื่อนๆจะเห็นวัสดุในชามนะคะ คือน่ากินมาก
แต่อันนี้เป็นก๋วยจั๊บใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้ก็น่ากินมากเลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นไหมคะว่าคุณป้ายนเนี่ย เขาใจดีนะคะ เขาจะให้ลูกชิ้นแล้วก็หมูชิ้นนะคะ แล้วก็มีกระเทียมเจียว แล้วก็เขาบอกนะคะว่า น้ำเนี่ยเข้มข้นมากค่ะ ก็คือเป็นร้านลับอีกร้านหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะ คือวันนี้แอดมินนะคะ ก็สั่งเมนูมา2อย่างนะคะ เป็นเส้นหมี่ขาวก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกกับกระเพาะปลานะคะ กระเพาะปลายังไม่มานะคะ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็รอดูนะคะ ว่าหน้าตากระเพาะปลาจะน่ากินประมาณไหนนะคะ คุณป้าก็กำลังทำอยู่นะคะ ร้านนี้มาทานได้เลยนะคะ เดี๋ยว จะได้แล้วนะคะ กระเพาะปลา อันนี้คือกระเพาะปลานะคะ
ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ
เอ้ยอันนี้คือก๋วยจั๊บนะคะ พูดผิด ก๋วยจั๊บเนี่ยเป็นก๋วยจั๊บสูตรโบราณนะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะ คือจะมีเลือดชิ้นใหญ่นะคะ แล้วคุณป้าก็จะให้ไข่1ฟองนะคะ แล้วก็มีไก่ฉีกด้วยนะคะ ก็คือขอบอกนะคะสำหรับคนที่ชอบทานก๋วยจั๊บนะคะ สูตรโบราณนะคะ ยังหาทานได้ที่จังหวัดนครสวรรค์ที่ร้านป้ายนนะคะ อยู่ที่บางรักซอย6นะคะ คุณป้าขายทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดราชการเลยค่ะ เพราะว่าคุณป้าเป็นคนขยันนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจยังไงเนี่ยนะคะ ก็มาทานได้เลยค่ะ นะคะก๋วยเตี๋ยวค่ะ เนี่ยนะคะ ดูหน้าตาสิคะน่าทานไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นก๋วยจั๊บนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยดูน่าทานมากเลยนะคะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ คุณป้าก็นี่ค่ะ สะอาดมากเลยค่ะ มีช้อนพริกป่นนี่ก็เป็นพริกป่นคุณป้าน่าจะคั่วเองนะคะ แล้วก็มีน้ำส้มพริกซอยนะคะ บรรยากาศนี่ก็คือดีมากเลยค่ะ รอบๆนะคะ ก็นี่นะคะ ก็จะมีต้นไม้ นั่งกินไปก็จะเห็นวิวทิวทัศน์เห็นต้นไม้เห็นต้นส้มโออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าสมมติว่า ใครนะคะที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ แบบแซ่บๆนะคะ เครื่องปรุงใหม่สดทุกวันนะคะ สะอาดนะคะ น่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็มาทานได้นะคะ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวป้ายนที่อยู่กลางซอยบางรักซอย6นะคะ คุณป้าขายทุกวันเชื่อไหมคะว่าชามให้เยอะขนาดนี้คุณป้าขายราคาเพียง40 บาทนะคะก๋วยจั๊บก็น่าทานมากเพราะว่าแอดมินเองอยากจะบอกนะคะว่า แอดมินกินก๋วยจั๊บมาทุกที่นะคะ ติดใจก๋วยจั๊บร้านป้ายนมากเลยค่ะ เพราะว่า จะแพนให้เห็นชัดๆนะก๋วยจั๊บร้านป้ายนนะคะ เห็นไหมคะเลือดก้อนใหญ่ค่ะ แล้วไข่เนี่ยคุณป้าก็ให้1ฟองนะคะ ส่วนเส้นก๋วยจั๊บไม่ต้องพูดถึงนะคะ เป็นเส้นที่คุณป้าทำวันต่อวันนะคะ ในนี้ก็จะมีหมูกรอบด้วยนะคะ แล้วก็มีไก่ฉีกนะคะ ก็เป็นว่า ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็มาแวะทานก๋วยจั๊บร้านป้ายนได้เลยนะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ ตามรอยแอดมินที่ลงในคลิปได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาสักประมาณ 10 โมงแล้วมั้งคะ แอดมินก็เริ่มหิวแล้วนะคะ คือที่สั่งเนี่ยคือมากับเพื่อนนะคะ เพราะว่าชวนเพื่อนมาทานค่ะ บอกว่าเดี๋ยวจะพามาทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนะคะ ยังไงนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวมาแวะชิมก๋วยเตี๋ยวร้านป้ายนที่กลาง ซอยบางรักซอย6นะคะ ร้านคุณป้าเปิดทุกวันเมนูก็มีเยอะนะคะ ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามคลิปนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับคนคอก๋วยเตี๋ยวนะคะ อร่อยกว่าที่คิดค่ะ มีกำเงินมา40 บาทรับรองอร่อยและอิ่มจนถึงเย็นเลยนะคะ เพราะคุณป้าใจดีค่ะ แล้วก็บรรยากาศนะคะ ไม่ต้องอาศัยพัดลมเลยค่ะ เพราะว่า เป็น ร้านที่เปิดโล่งนะคะ ลมพัดผ่านตลอดนะคะ ยังไงนะคะ FC ก็ มารับประทานค่ะยังไงเดี๋ยวแอดมินขอรับประทานเส้นหมี่ ก๋วยเตี๋ยว หมูน้ำตกก่อนนะคะ แล้วก็มีก๋วยจั๊บด้วยค่ะ ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะให้ แอดมินไปโปรโมทร้านนะคะ ที่เป็นร้านลับหรือร้านอร่อยๆนะคะ ก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้า แอดมินมีเวลานะคะ แอดมินก็จะแวะไปชิมแล้วก็จะมารีวิวให้นะคะ รับรอง เพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ถ้าชมคลิปของ แอดมินทุกคลิปที่อัปเดตลงไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ กลางวันนี้นะคะ ลองเปลี่ยนเมนูจากข้าวมาทานก๋วยเตี๋ยวดูนะคะ แล้วเพื่อนๆจะรู้นะคะว่าบางทีการทานก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยเนี่ยมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาติดตาม ชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้อร่อยในมื้อกลางวันมีความสุขมากๆนะคะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ